สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดิน 36 พาติว ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์ในเรื่องการหาพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ซึ่งเป็นข้อสอบนายร้อยจปรปี 63 โจทย์ถามว่าปล่อยวัตถุมวล 10 กิโลกรัมจากที่สูง 60 เมตร จากพื้นดิน เมื่อเวลาผ่านไป 3 วินาที วัตถุจะมีพลังงานจลน์มากกว่าพลังงานศักย์เท่าไหร่กำหนดให้ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองโจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าวิเคราะห์ก็คือน้องต้องรู้สูตรการหาทั้งพลังงานจลน์และพลังงานศักย์เรามาดูในสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ โจทย์บอกว่าปล่อยวัตถุมวล 10 กิโลกรัมตรงนี้ 10 กิโลกรัม จากที่สูง 60 เมตร ตรงนี้สูง 60 เมตร แล้วบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะ 3 วินาทีอาจจะปล่อยลงมานะครับสมมติจุดนี้แล้วกันนะครับ เป็นจุดที่ปล่อยลงมา 3 วินาทีพี่ให้ t ตัวนี้เท่ากับ 3 วินาที สิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือปล่อยวัตถุลงมานะครับ ความเร็วต้น u จะเท่ากับ 0 เมตรต่อวินาที และสิ่งที่น้องจะต้องรู้นะครับ เพิ่มเติมนั่นก็คือนะครับ สูตรในการหาพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับเพราะตอนนี้ก็คือเป็นการปล่อยลงมานะครับ สู่พื้นดินนะครับก็ต้องหาพลังงานศักย์โน้มถ่วง EP นะพลังงานศักย์โน้มถ่วงเท่ากับ m นะครับ G H โดย m คือมวล G คือนะครับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกโจทย์กำหนดมาเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ h ก็คือความสูงที่วัตถุสูงจากพื้นแล้วก็สูตรพลังงานจลน์นะครับ EK นะครับพลังงานจลน์เท่ากับเศษ1ส่วน2 m v ยกกำลังสอง m คือมวลนะครับ v คือความเร็วนะครับ ยกกำลังสองสูตรก็คือเศษ1 2 mv ยกกำลังสองเพราะฉะนั้น2สูตรนี้น้องต้องจำให้ได้ ถึงจะทำข้อสอบข้อนี้ได้นะครับ ก็คือสูตรการหาพลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับ แล้วก็สูตรการหาพลังงานจลน์ เรากลับมาวิเคราะห์ต่อนะครับ แสดงว่าวัตถุก็จะตกมาที่ตำแหน่งนี้ครับตกมาที่ตำแหน่งนี้เป็นเวลา 3 วินาที สิ่งที่เราต้องหานะเพื่อจะทำหาพลังงานจลน์ได้นั่นก็คือ เราต้องหาระยะทางตรงนี้ นะว่าวัตถุห่างจากพื้นดินเท่าไหร่ เราก็จะได้พลังงานศักย์โน้มถ่วงมา เสร็จแล้วเราก็หา ความเร็วปลายก็คือ v ตรงนี้นะครับ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะสามารถหาพลังงานจลน์ได้ เพราะฉะนั้นน้องๆจะสังเกตเห็นนะครับ เป็นการหาในเรื่องของพลังงานศักย์และพลังงานจลน์ก็จริง แต่น้องต้องใช้ทักษะในการหานะครับ การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งด้วย ตัวนี้ปล่อยลงมาก็ g มีทิศลงนะครับ ทิศเดียวกับ u ไง u ก็มีทิศลงเหมือนกัน g ก็เป็นบวก 10ไม่ต้องเขียนบวกก็ได้นะก็ไกล g ก็ได้เป็นเท่ากับ 10ถูกไหมครับ โจทย์กำหนดมาแล้วนะครับ 10 ms ยกกำลัง2นะก็มีเครื่องหมายเป็นบวกนั่นเองเราก็มาเริ่มหานะครับ อันดับแรกเราก็ต้องหาความเร็วปลายก็คือ v นะครับ ออกมาก่อน เราจะใช้สูตรอะไรนะครับ เรามี u มี g นะครับ มี t นะครับ ต้องการหา v สูตรที่เราใช้ก็คือ จากใช่ไหมครับ v เท่ากับ u บวก at ก็คือ gt นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราหาในส่วนของ การเคลื่อนที่แนวดิ่งนะครับ gt บวก gt นะครับ เราก็จะได้นะครับ ความเร็วปลาย v เท่ากับนะครับ ความเร็วต้นกำหนดมาเป็น0เนี่ยเพราะปล่อยวัตถุลงมา0บวก g กำหนดมาคือ10 t เวลานะครับ3วินาที เราก็จะได้ v ออกมาเท่ากับ 30 เมตร ต่อวินาทีนะพอเราได้ความเร็วเราก็สามารถหา พลังงานจลน์ได้แล้ว โอเคไหมครับ เสร็จแล้วเราอยากรู้ว่า h ตัวนี้ได้เท่าไหร่ใช่ไหมเราก็ต้องหานะครับ ว่า เมื่อเวลาผ่านไป3วินาทีนะครับระยะที่ วัตถุตกลงมานะครับ เส้นสีแดงนี่นะตกลงมาจนถึงจุดนี้นะ ว่าเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับเราก็ไปลบเอา60มาลบเราก็จะได้ความสูง h ที่วัตถุอยู่นะครับเหนือพื้นดินแล้ว พี่ให้ระยะทางตรงนี้นะครับที่เราจะหานะครับ เป็น s แล้วกันนะครับที่เราจะหาได้ยังไงครับ เรามี v ใช่ไหมเรารู้ v แล้ว v เมื่อกี้เราหามาได้30เมตรต่อวินาที เรามี u ใช่ไหม แล้วเราก็มี g ใช่ไหม สูตรที่เราใช้ในการหา s ก็คือ จาก v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวก 2 gs เราก็ได้ v เราหามาเมื่อกี้นะเท่ากับ30ก็เป็น30ยกกำลังสองเท่ากับความเร็วต้นนะครับเป็น0นะครับ0บวก2 g เป็น10แล้วก็ s ที่เราต้องการหา ก็30ยกกำลังสองเป็น900นะครับเท่ากับ 20s s เดียวก็เท่ากับย้ายข้างนะครับก็กลายเป็น900ส่วนด้วย20เราก็ตัดนะครับ0ตัด0 2 1 2 45นะครับเราก็ได้ s ออกมาเท่ากับ45นะครับ 45 เมตร เพราะฉะนั้นระยะ S ตรงนี้นะครับ เท่ากับ 45 เมตร เพราะฉะนั้น h ที่เหลือตรงนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ h ตรงนี้นะครับวัตถุอยู่สูงจากพื้นดินเท่าไหร่ h ก็เท่ากับ 60 ใช่ไหมครับ ไปลบ 45 60 ลบ 45 ก็ได้ h เท่ากับ 15 เมตร พอเราได้ h ตรงนี้เท่ากับ 15 เมตรแล้วนะครับ เนี่ยนะเราก็สามารถหา พลังงานโน้มถ่วงนะครับพลังงานศักย์โน้มถ่วงตรงจุดนี้ได้แล้วนะครับ คือหา EP ตรงจุดนี้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สูตรก็คือ EP เท่ากับ mgh นะก็เท่ากับมวลของวัตถุคือ 10 กิโลกรัมคูณ g เท่ากับ 10 คูณ h เท่ากับ 15 นะครับ ก็อยู่สูงจากพื้นดินนะครับเท่ากับ 15 เมตร เราก็ได้ EP ออกมาเท่ากับ 10 คูณ 10 เป็น 100 100 คูณ 15 ก็เป็น 1,500 เราก็ได้ EP ออกมาเท่ากับ 1,500 เสร็จแล้วเรารู้ v แล้วใช่ไหมเมื่อกี้นะครับ v ความเร็วนะครับ ได้เท่ากับ 30 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองเราก็สามารถหา EK ตรงจุดนี้ได้นะครับ เราก็หา EK นะครับ พลังงานจลน์เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv ยกกำลังสอง ก็ได้เท่ากับเศษ1ส่วน2นะมวลคือ 10 กิโลกรัมนะ v ที่เราหามาคือ30 ยกกำลังสอง ก็จะได้นะ2ตัดตรงนี้เหลือ5นะครับ30 ยกกำลังสองเป็น 900นะครับ ตรงนี้ก็เป็น900ใช่ไหม900คูณกับ5นะก็ได้เท่ากับ 4,500 เราก็ได้พลังงานจลน์นะครับ EK เท่ากับ 4,500 นะครับพลังงานศักย์ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงได้เท่ากับ 1,500 โจทย์ถามนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามน้องต้องดูดีนะโจทย์ถามว่านะครับ พลังงานจลน์มากกว่าพลังงานศักย์เท่าใดนะครับพลังงานจลน์มากกว่าพลังงานศักย์เท่าใด ก็ง่ายมากเลยนะก็มาลบกันแค่นั้นเองจลน์เท่ากับ 4,500 นะครับศักย์เท่ากับ 1,500 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะครับ 4,500 นะครับพลังงานจลน์ลบพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็ลบ 1,500 ก็ได้เท่ากับ 3,000 นะครับ พลังงานก็มีหน่วยเป็น จูลนะข้อนี้ก็ตอบเท่ากับ มากกว่า 3,000 จูลนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานจลน์จะมากกว่าพลังงานศักย์อยู่ 3,000 จูลตอบข้อที่3มาไม่ยากนะครับ แนวโจทย์ลักษณะอย่างนี้น้องๆก็ไปฝึกทำดูนะครับสังเกตว่าข้อสอบโรงเรียนนายร้อยนะครับ การออกข้อสอบนี้ก็คือ มันจะสัมพันธ์หมดเลยนะครับ โจทย์ ที่เขาตั้งมาก็คืออย่างข้อนี้จะหาพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ก็คือต้องไปหานะครับในส่วนของความเร็วปลายมาก่อนแล้วหาระยะทางมาก่อนนะความสูงนะครับ จึงจะมาหา พลังงานจลน์และพลังงานศักย์ได้ น้องๆก็ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ